สวัสดีค่ะ คลิปนี้จะพามาดูต้นมะเขือเทศนะคะ ที่เกิดจากการกินตำส้มของเราที่เราเคยลงคลิปไปนะคะ ผ่านไปเพียง1เดือนนะคะ ต้นใหญ่ขนาดนี้แล้วนะคะ วันนี้เราจะมาแกล้งต้นมะเขือเทศให้เขาออกยอดเยอะๆกันค่ะ ก่อนอื่นเราจะตัดยอดบนสุดนะคะ ของต้นมะเขือเทศนะคะ แล้วเราก็เสียดายค่ะ ตัดใบทิ้งนิดหน่อยนะคะ เสร็จแล้วเราก็ลองปลูกดูนะคะ ชำยอดมะเขือเทศไปด้วยในตัวค่ะ ดูว่าเขาจะขึ้นไหมนะคะ ต้นมะเขือเทศต้นนี้เขาก็เริ่มแตกแขนง มียอดเล็กยอดน้อยออกมาเริ่มเยอะแล้วค่ะ เราก็เลยตัดยอดบนสุดนะคะออกไป แล้วเขาจะมีแขนงย่อมลงมานะคะ ด้านข้างซึ่งใหญ่สุดเราก็จะเอายอดแรกยอดนั้นนะคะ มามัดกับเสาตรงนี้ไว้นะคะ โดยการจับต้นมะเขือเทศนอนลงไปนะคะ แล้วก็จับแขนงบนสุดนะคะ ที่เหลือตั้งขึ้นมาค่ะ หลังจากนั้นเราก็จะตัดใบเขาออกนะคะ ตัดเฉพาะใบนะคะ เราจะเหลือยอดเล็กๆไว้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาลองดูค่ะว่าเขาจะออกดอกเยอะกว่าเก่าไหมนะคะ เมื่อเราตัดใบเขาออกแล้วนะคะ เราก็จะเอาฟางนะคะ ไปกลบๆที่โคนต้นเพิ่มเล็กน้อยนะคะ เพราะว่าเหมือนเห็นรากเขาโผล่ขึ้นมานิดหน่อยค่ะ เราก็เลยเอาฟางกลบลงไปนะคะ ส่วนต้นมะเขือเทศต้นนี้ก็ออกดอกแล้วเหมือนกันนะคะ เดี๋ยวเราจะจับไปมัดกับหลักใหญ่รอให้เขาสูงกว่านี้อีกหน่อยนะคะ เราจะจับนอน1ต้นแล้วก็ปล่อยให้เขายืนอีก1ต้นนะคะ เพื่อทดสอบค่ะว่าแบบไหนจะออกดอกเยอะและดีกว่ากันนะคะ สังเกตดูต้นที่นอนนะคะ เขาเริ่มมีแขนงแตกยอดเล็กๆออกมานะคะ เดี๋ยวรอดูผลค่ะว่าเขาจะออกดอกอีกไหมนะคะ เพราะส่วนใหญ่แล้วเห็นดอกมะเขือเทศเขาชอบออกตรงยอดนะคะ อันนี้ก็ยังมีอีกหลายต้นเอาไว้ให้เราลองค่ะ ส่วนต้นพริกก็ไม่น้อยหน้าค่ะ ออกดอกแล้วเหมือนกันนะคะ เดี๋ยวรอชมคลิปหน้าค่ะว่าผลจะเป็นอย่างไรนะคะ